สวัสดีพี่ๆสมาชิกอินดีมทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำเรื่องของการดูหมายเลขออเดอร์ครับ เข้าไปที่ www.shop.indeem.me กดไปที่เข้าสู่ระบบ ล็อกอินโดยการพิมพ์ username และ password ได้เลยครับ เมื่อล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ กดไปที่ปุ่ม My Account หรือบัญชีของฉันที่อยู่มุมบนขวามือ และเลือกไปที่ประวัติการสั่งซื้อ เราจะเห็นประวัติที่สั่งซื้อล่าสุดอยู่ด้านบน โดยดูที่ Order Number ในช่องแรกได้เลยครับ เพียงเท่านี้พี่ๆก็จะรู้หมายเลขออเดอร์ล่าสุดแล้วครับ นอกจากดูหมายเลขออเดอร์ได้แล้ว เรายังสามารถดูสถานะการสั่งซื้อสินค้า โดยดูในช่องถัดไปได้ด้วย เลื่อนไปเลยครับ ให้เราดูที่ช่อง Status เมื่อเราเห็นคำว่า waiting for shipping แสดงว่าสินค้ากำลังเดินทางไปหาพี่ๆสมาชิกอยู่นะครับ รอรับสินค้ากันได้เลย และหากใครที่จำไม่ได้ว่าออเดอร์นี้สั่งซื้อสินค้าอะไรไป สามารถเช็คได้โดยกดเครื่องหมายบวกที่อยู่หน้าเลขออเดอร์ 2 ครั้งนะครับ และกดครั้งที่ 2 เราจะเห็นรายการสินค้าที่เราสั่งซื้อครับ หากพี่ๆต้องการตรวจสอบสถานะการจัดส่งสินค้าครับ สามารถทำการคัดลอกหมายเลขออเดอร์ หรือแคปหน้าจอ ส่งไปยัง LINE @indeemlogistic เพื่อดำเนินการตรวจสอบสถานะได้เลยครับ